สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้จะมาทำ นะครับ ช่อกลัดหน้าอกเนาะ ก็ สวยๆกันเลยนะผมเนาะ เดี๋ยวมาสาธิตทำเสร็จแล้ว7อันนะครับผมเหลืออีก1อันเนาะเดี๋ยวจะประกอบให้ทุกท่านชมนะครับผมเนาะ อุปกรณ์ก็จะมีใบนะครับใบพลาสติกนะครับ ดอกหลักนะฮะ ดอก ย่อยนะครับผมแล้วก็ดอกแซมนะครับผมเนาะ แล้วก็มี เทปพัน ก้านนะครับผมนะ มีริบบิ้นเนาะนะครับผม แล้วก็มีเข็มกลัดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยเนาะนะครับผมเนาะ เราจะใช้ใบรอง ด้านหลังก่อนนะครับผมเนาะ เราใช้ดอกแซมเนาะนะครับผม ก็จะประกอบแบบนี้นะครับ จะประกอบแบบนี้นะครับ ตามด้วยดอกแซมนะครับผมเนาะ แล้วก็ดอกหลักนะครับผม เพื่อเป็น ดอกไม้กันหน้าอกเนาะเวลา ในงานพิธีต่างๆเนาะที่ จะต้อนรับแขกที่มางานนะครับผมเนาะ เราจะประกอบ เข็มกลัดลงไปด้านหลังนะครับผมแบบนี้นะครับ จะเปิดก้านออกเนาะเพื่อจะพันก้านนะครับผมเนาะ แล้วก็ ใช้ที่พันก้านนะครับเทปพันก้านลงไปเนาะ แบบนี้เลยนะครับผมเนาะ เราจะพันให้แน่นเลยนะครับผม ใช้ เวลานิดนึงนะครับผม ใช้สมาธินิดนึงนะครับในการ ทำงานฝีมือเนาะ ก็หมุนกลับอีกด้านหนึ่งนะครับผมเนาะ เพื่อเทป พันให้ สุดสายที่เราตัดไว้เลยนะครับผมเนาะ พันเสร็จแล้วเราก็กดอีกทีนะครับผมนะ พันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะนะครับเก็บปลายเข็มกลัดนะครับผม เราเก็บปลายเข็มกลัดเข้าที่เลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผม ส่วนที่เหลือเราก็ตัดออกนะครับผมส่วนเกินนะครับ นะครับทีนี้ก็เข้าช่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เราจะ ใช้ริบบิ้น ของขวัญนะครับเป็นผูกเป็นโบเนาะนะครับผม เราลองไว้ด้านหลัง หัวเข็มกลัดนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับผมนะ แล้วเราก็ผูกปมนะครับผม เราก็ผูกอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ เราก็จะได้เป็นโบนี้เนาะนะครับผมแล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะครับ รูดให้เขาม้วน สวยๆนะครับผมนะ นะครับ เราก็ได้ที่ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ช่อดอกไม้ ติดหน้าอกเนาะนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าติดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ครับ ถ้าสมมติติดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดอกไม้ติดหน้าอกเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะ ทำเสร็จแล้วเนาะประกอบเสร็จแล้วนะครับผมนะ เลยมาทำให้เพื่อนเพื่อนชมเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานแต่เช้านะครับ เลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผมนะ ท่านใดสนใจลองทำนะครับลองดูนะครับ อยากทำเป็นดอกไม้แห้งดอกไม้สดได้หมดนะครับผมแล้วแต่เราออกแบบนะครับผมว่าจะดีไซน์แบบไหนเนาะคลิปนี้ก็มาทำให้เพื่อนชม เป็นความรู้เล็กๆนะครับ ในการประกอบ ช่อ กลัดดอกไม้นะครับหน้าอกเนาะนะครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ